ฟังกันดีๆนะฮะ วันนี้ท่านผู้บัญชาการพอท่านรายงานทุกอย่างให้สื่อฟังเสร็จท่านก็บอกอ่ะไปเอาไอ้กิจมาหน่อยไอ้กิจก็คือคนที่ไปกับเยปุ้ยแล้วร่วมกันหามหัวหามท้ายไปทิ้งบ่อเนี่ยนะฮะปรากฏว่าวันนี้ท่านเป็นคนนำทีมเอาไอ้กิจบอกกิจ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเองเอาของไปฝัง
ใช่
เปิดภาพฮะผู้บัญชาการนำทีมเองนะฮะเอาไอ้กิจไปขุดหาสมบัติที่ ทั้งตัวกิจกับทางด้านของเยปุ้ยมันไปเอาสมบัติของม้วยมาเห็นบอกว่าทีมงานตัดภาพไปที่จุดฝังเลยฮะ ปรากฏว่าท่านผู้บัญชาการคุมตัวไปยังบ้านพักเพื่อไปชี้จุดฝังเครื่องสังคโลกและสมบัติของเจม้วยแสดงว่าพวกนี้มันรู้นะฮะว่าเจม้วยเนี่ยเศรษฐีคนนี้มีสมบัติเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องของเก่านี่ฮะเปิดเสียงขึ้นมาฮะเปิดเสียงขึ้นมาด้วย
ค่ะ
นี่
โทษนะ โทษ โทษโทษ โทษพี่
คุณผู้ชมครับฝังสมบัติเขานะฮะ นี่โอ้โห เหมือนกับว่ามันดูหนังอะ สมบัติฆ่ากันเสร็จแล้วแบ่งฮะแล้วจับฝังดินฮะเดี๋ยวดูนะฮะตอนเปิดถุง
แต่นั้นพอไม่ต้องดึงขึ้นมาไม่ต้องดึงขึ้นมา
โอ้โห
อ๋อมี
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เปิดให้ดูชามหน่อยฮะหน้าตามันเป็นไง ขอดูชาม
เขาเรียกพวกชามสังคโลกราคามันมีถูกไหม
สังคโลก เนี่ย
นี่แล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะบอกว่าครอบครัวกิจเนี่ยกับไอ้กิจเนี่ยมันแค้นเยปุ้ยสุดฤทธิ์เลยนะฮะวันนี้ เดี๋ยวจะบอกว่ามันแค้นขนาดไหนเพราะวันนี้พอมันโดนจับมาขุดสมบัติของคนตายเนี่ยฮะ มันก็ไม่ได้จะดูมีราคาเยอะนะแต่อันนี้มันเอาหมดแล้วมาฝังดินหลังจากนั้นครับกฤษเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวก่อนจะถูกหิ้วตัวกลับไปโรงพักบอกว่าตัวเองเนี่ยต้องมาทวงหนี้พร้อมกับเยปุ้ยยายปุ้ยมันหลอกผมมันบอกว่าเจ๊ม้วยเศรษฐีนีเนี่ยติดหนี้2 ล้านและผมขอยืนยันกับสื่อมวลชนว่าเยปุ้ยมันลงมือฆ่าคนเดียวผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราก็เลยถามบอกเฮ้ยไอ้กิจเมื่อวานนี้เองพูดไม่ใช่เหรอบอกว่าเองเนี่ยเข้าไปในบ้านของคนตายและเองเจอไอ้โม่งทำไมเองต้องโกหกสื่อมวลชนทำไมต้องโกหกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปรากฏเขายอมรับว่าเรื่องนี้เขาโกหกไหมเมย์
เขาก็บอกว่าโกหกเรื่องไอ้โม่งเนี่ยเพราะกลัวความผิดนั่นเองค่ะ
นี่แต่ขอยืนยันว่าตัวของเยปุ้ยเป็นคนทำแล้วสมบัติที่เห็นฝังดินเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเยปุ้ยเอามาฝากเพื่อให้เอาไปขายต่อมีเสียงนะฮะของเจ้ากิจนะฮะตอนที่ท่านผู้บัญชาการซักถามด้วย
ใครเอามาฝัง
ไอ้เจ๊ปุ้ยมันบอกว่าป้าคนที่ตายติดหนี้มัน 2 ล้านนะครับ
โทษครับโทษครับ
ประมาณ2 ล้านกว่า2 ล้านเนี่ยครับ
แล้วไงต่อ
แล้วไม่ให้ชวนไปทวงหนี้เฉยครับ
อ๋อ
ผมโดนหลอกไปอะครับ
อืม
แล้วคนที่ลงมือฆ่านี่คือใคร
ไอ้เจ๊น่าจะเป็นเจ๊ปุ้ยครับเพราะ
ทำไม
ทำไมถึงน่าจะ
ว่าผมขึ้นไป
อ๋อ
ข้างบนนะครับ
ทำไมตอนแรกเราถึงบอกว่ามีโม่ง
เขาบอกว่าเราเป็นเจ๊ปุ้ยโยนให้เราเป็นคนทำคนเดียวเลย เขาบอกว่าโยน
ใช่ครับ
ทำคนเดียวเลย
อ๋อ
ใช่ไหมกิจ
ทำไมตอนแรกถึงบอกตำรวจว่ามีโม่งร่วมด้วยฮะ
กลัวความผิดครับ
กลัวความผิดนะ
ครับผม
อันนี้อยากจะ
ระวัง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 
ไป
เดินเรื่อยๆครับเดินเรื่อยๆครับ
อันนี้ใครเอามาฝังที่จุดนี้ครับเอาอะไรมาฝังครับกิจ เรา
เป็นของส่วนที่เหลือครับ ที่เจ๊ปุ้ยมันจะมาเอาครับแค่นี้ครับ
อืม
มันเป็นอะไรอะพี่
อย่าเหยียบรองเท้า
กิจเอาอะไรมาฝังตรงนี้เอ่ย
อย่างที่เห็นนะครับ เป็นถ้วยแล้วก็ทองเหลืองทองเหลืองครับ
อ๋อเราทำเพื่อทำลายพยานหลักฐานเนาะ
ไม่ทำลายครับ
เรามาฝังทำไมอะครับ
เขาฝากไว้เดี๋ยวเขาจะมาเอาแล้วครับ เดี๋ยวเจ๊ปุ้ย
อ๋อใครมาฝาก
จะมาเอาครับ
อ๋อจะมาเอาเพื่อเอาไปขายอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะเป็นจังนะครับ
เออมีอะไรจะบอกเจ๊ปุ้ยไหม
บอกว่าไอชิบหายครับ
หรอ
มาหลอกกันได้
อืม
โอ้ยระวังระวังพอแล้วครับพอแล้ว
ผู้ชมครับนี่คือคำฝากไปหาเยปุ้ย
อืม
เรือหายมาหลอกกันได้
อืม
คุณผู้ชมดูนะฮะและตอนนี้ซัดกันนัวแล้วนะฮะใครฆ่าเนี่ยนะฮะกิจมันก็ซัดไปว่าเยปุ้ยเป็นคนทำเยปุ้ยก็พยายามจะอ้างว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันจะฆ่าได้ไงก็เอ็งนั่นแหละเป็นคนฆ่า ก็เลยฝากคำมาบอกว่าไอ้เรือหายมาหลอกกันได้ยังไงคุณผู้ชมยังไม่จบหลังจากเขาพามาไปขุดพวกทองเหลืองอะไรนะเครื่องสังคโลก
ค่ะ
หลังจากนั้นบ่ายสองตำรวจเขาก็ให้ทนายความนะฮะมาร่วมสอบปากคำกฤษ
อืม
แล้วจะเตรียมเอากิจไปฝากขังปรากฏว่ากิจมันแค้นจริงๆในระหว่างที่กำลังจะเอาไปฝากขังมันก็ด่าอีกนะฮะด่านี่คือด่าเยปุ้ยนะฮะแล้วก็บอกมึงโกหกทำไมไอ้ชาติสุนัขลองฟังเสียงดูฮะ
เห็นว่ามองพ่อตลอดเลยเมื่อกี้เป็นเรากังวลไหมกังวลไหมครับ
บอกอะไรไหม
กังวลเรื่องของโทษ
ฝากเจ๊ปุ้ยไหมพี่ บอกได้นะ เจ๊ปุ้ยไหม
ฝากเจ๊ปุ้ยดังๆหน่อยนะชัดๆหน่อย
ฝากเจ๊ปุ้ยหน่อย
พูดอะไรถึงเจ๊ปุ้ยหน่อย ชัด
ไอ้โกหกไอ้หมา
มีอีกไหม
มีอะไรจะบอกพ่อไหมเนี่ยพ่อยืนอยู่เนี่ย
พ่อขอโทษพ่อเมียแล้ว
ไม่เป็นไร
ผมด้วย
ให้เข้มแข็งพ่อให้เข้มแข็ง
ครับผมจะกลับมา
ให้เข้มแข็งลูกให้เข้มแข็ง
ไม่
ต้องนี่ ทำใจเย็นๆ
ครับ
ให้เข้มแข็งไว้
ครับผมสู้ครับ
สิ่งไหนผิดก็ผิดถูกก็ถูก
ผมโดนเขาหลอกไปครับ
ได้แล้ว
นะเดี๋ยวโทรไปไหนก็โทร
ระวังเท้าด้วยนะครับ
มาหาพ่อด้วยจดหมายหนังสือเขียนฝากพ่อ
คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับไอ้ชาติสุนัขฝากไปหาทางด้านของเยปุ้ย